หลักที่กำลังทำที่สภาความมั่นคงกำลังทำอยู่นะครับสคบกำลังทำอยู่กำลังออกทะเลนะ ผมกำลังย้ำกำลังออกทะเลโอเคมันจะ safe zone safe อะไรของคุณก็แล้วแต่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทุกอย่างมันไม่ได้จบที่หมอ ทุกอย่างมาวันนี้ไม่ใช่หมอเป็นสำคัญมันเป็นทุกอย่างที่ต้องร่วมมือกันมันต้อง brainstorm หรือการระดมการความคิดระดมความร่วมมือ นะครับ แล้วก็ระดมการช่วยเหลือต่างๆทุกภาค นะครับทุกส่วนทุกกลุ่มนะครับต้องร่วมกันช่วยเหลือถึงจะสามารถผ่านมาถึงจุดนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามมันมีกรอบเวลาของมัน การเมืองการปกครองมันมีกรอบเวลาของมันมันมีจังหวะของมันมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา นะครับถ้ามันเลยไปแล้วคุณจะไปทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะครับแต่ดูคราวนี้เขาพลาด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น เรื่องของมาตรการ ล็อกดาวน์ที่จะมีการผ่อนปรนระยะที่4และจะลากไประยะที่5นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะมีการทดลองยกเลิกเคอร์ฟิว เป็นเวลา 15 วันว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะมีเพิ่มหรือไม่ นะครับก็เป็นสิ่งที่มีการเคลื่อนไหวขณะนี้นะผมอ้างอิงถึง Facebook ของคุณวัฒนานานุ่วมนะบิ๊กตู่ถก นะครับชุดเล็กไฟเขียวยกเลิกเคอร์ฟิวนะเฟส 4 ถึงปลดล็อก 95% ตามที่กรรมการเฉพาะกิจเสนอทั้งหมดให้ ดื่มแอลกอฮอล์ตามร้านอาหารได้แต่ผับบาร์สถานบันเทิงคาราโอเกะอาบนวดขอให้รอไปก่อนนะครับ บิ๊กอันนะฮะบอกว่าใคร่ครวญมาดีแล้วเตรียมฟังข่าวดีจากศบคใหญ่พรุ่งนี้นะครับก็จะมีการแถลงออกมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะที่ประธานการประชุมศบคชุดเล็กมีนายแพทย์สุขุมนะครับกาญจนพิมานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ นะครับสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับนายฉัตรชัยพรหมทิศชนพรหมเลิศนะปลัดกระทรวงมหาดไทย พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิมาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะประธานคณะกรรมการกิจการพิจารณาผ่อนปลนนะครับบังคับใช้มาตรการป้องกันและการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพื่อนำเสนอ นะครับ สรุปแนวทางผ่อนปรนระยะที่ 4 ของกลุ่มธุรกิจสีแดงประกอบกับ เตรียมเสนอยกเลิกประกาศการห้ามออกนอกเคหสถานเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแบบชีวิตแบบวิถีชีวิตแบบใหม่ โดยมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์เห็นชอบให้ยกเลิกเคอร์ฟิวตามข้อเสนอ และ ปลดล็อกเฟส 4 เกือบทั้งหมดยกเว้นผับบาร์สถานบันเทิงคาราโอเกะอาบอบนวดขอให้รอไปก่อนนะครับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังอยากให้ประชาชนลด ภาวะการกดดันเรื่องนี้แล้วเน้นเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดให้ได้ ประสิทธิภาพมากกว่าหลังจากการประชุมพลเอกสมศักดิ์ได้เข้าหารือกับวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการชั้นหนึ่งพลเอกสมศักดิ์เปิดเผยถึงการประชุมชุดเล็กที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่าได้แนวทางการผ่อนปรน4ระยะที่ 4 ตามที่คณะกรรมการกิจการพิจารณา ใคร่ครวญมาดีแล้วให้ทำการผ่อนปรนทั้งหมด 95% โดยนายกระบุว่าที่ผ่านมาเกิดการผ่อนคลายเป็นระยะประชาชนให้ความร่วมมือดีนะครับจึงเป็นที่มาของการผ่อนคลายให้มากที่สุดแต่ต้องทำด้วยความระมัดระวังซึ่งครั้งนี้จะผ่อนคลายเกือบทั้งหมดนะครับสำหรับการประกาศเคอร์ฟิวจะมีข่าวดีรอรับฟัง นะก็จะมีการแถลงเป็นทางการก็คงเริ่มวันที่ 14 คืออย่างนี้ฮะผมเรียนหุ้นส่วนแล้วก็เรียนท่านผู้ชม นะครับถ้าใครเข้าใจหลักที่กำลังเดินมาณปัจจุบันนี้เรียกว่ายุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยโดยแบ่งเป็น3ยุทธการนะป้องปรามนะครับเยียวยาและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู กระบวนการป้องปรามตอนนี้ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ส่วนใหญ่ที่มีตลอดระยะเวลา 14-15 วันที่ผ่านมาก็เกินครึ่งเดือนมาแล้ว สิ่งที่ก็เดือนกว่าๆแล้ว นะครับตอนนี้ก็มีเฉพาะมาจากต่างประเทศที่เป็นคนไทยเดินทางมาจากต่างประเทศ นะครับประกาศราชกิจจานุเบกษาประกาศบอกว่าห้ามนะฮะ ไม่ให้สกัดกั้นคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็สามารถให้เดินทางเข้ามาได้ นะครับตอนนี้ก็สามารถเดินทางมาได้ตามกฎหมายนะตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่า รัฐบาลผ่อนปรนล็อกดาวน์ช้ากว่ากำหนดนะครับช้ากว่ากำหนดเป็นเวลาเท่าไหร่เป็นเวลา15 วันถึง 1 เดือนตอนนี้ปลดล็อกดาวน์มันควรจะจบตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เขาลากยาว พอลากยาวเสร็จสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันจะกระทบเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจจะกระทบเรื่องของการเรียน นะครับแล้วก็จะกระทบเรื่องของการเมือง นะครับตอนนี้ก็คงเห็นนะการเมืองโจมตีรัฐบาลอย่างหนักหน่วงอย่างเต็มรูปแบบเขาก็ย้อนรอยด้วยการเอาคืนก็แจ้งความคดีแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีโน่นนี่นั่น นะครับกับกลุ่มการเมืองที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ สถานการณ์โควิด -19 ทั่วโลกเป็นยังไงผมเรียนท่านผู้ชมนะแล้วก็เรียนหุ้นส่วนบอกว่า สถานการณ์ของโลกจะหนักขึ้นหลังจากวันที่25 เมษายนพุทธศักราช 2563 ตอนนั้นก็มีคนติดเชื้ออยู่ประมาณ 1.5 ล้านคนและผมบอกว่าหลังจากวันที่ 25 เมษายนคนจะติดเชื้อหนัก ผมประเมินไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 ล้านคนในเชิงสถิติ ตอนนี้ล่าสุดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทะลุมากกว่า 7,400,000 คนเข้าไปแล้ว 7,400,000 คน คนตายเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับในเอเชียอย่างอินเดียเนี่ยกำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดถึงพม่าไม่พูดถึงลาว พม่ากับลาวเนี่ยนะฮะโดยส่วนใหญ่เขาจะรับผู้ติดเชื้อเราเป็นต้นทาง ผู้ติดเชื้อในพม่าในลาวที่ผ่านมา ติดเชื้อมาจากประเทศไทยพอเราปิดประเทศเราสกัดด้านได้พม่ากับลาวมันเลยไม่ติดนะครับเพราะประเทศเพื่อนบ้านเส้นทางการเดินทางส่วนใหญ่ก็จะผ่านพรมแดนของไทยเป็นสำคัญทำให้ตอนนี้เราปิดพรมแดนอยู่ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในพม่ากับลาวจึงไม่ติดนะจึงดีขึ้นนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ที่ไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แต่ตรงข้ามกัน อินเดียหนักเลย หนักถึงหนักมากเลยที่ผ่านมาก็มีการขับไล่ แพทย์พยาบาลไล่ทุบไล่ตี นะครับประกาศเคอร์ฟิวก็ไม่ยอมอยู่นะฮะประกาศล็อกดาวน์ห้ามข้ามจังหวัดนะฮะคนในอินเดียก็ไม่ยอมลุกฮือขึ้นมาปะทะกันโอ้โหกับเจ้าที่ เละตุ้มเป๊ะเจ้าที่เข้าไปทำการช่วยก็ติดโควิด -19 มาอีกเอาไม้ฟาด ก็ติดโควิดก็เกิดความจลาจลและเกิดความวุ่นวายในสหรัฐอเมริกาไม่ต้องถามฮะมีการประเมินว่าจะมีคนตายในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากกว่า 200,000 คนตอนนี้คนตายไปแล้วมากกว่า 100,000 คนแล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับ 2.2 ล้านคน ผมต้องเรียนย้ำนะว่าเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ นะครับเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ เพราะว่าสถานการณ์ของโลกยังไงมันก็แย่ลงเราต้องเอาตัวรอดจากวิกฤตนี้ไปให้ได้ที่ผ่านมาหลายๆประเทศชมการทำงานของประเทศไทยตอนนี้รัฐบาลก็ safe ทุกอย่างกลัวไปหมดนะฮะหวาดวิตกกลัวพลาด นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะผมเรียนหุ้นส่วนเรียนท่านผู้ชมนะ คุณจะปลดล็อกเดือนพฤษภาคมถ้าคุณไม่ปลดล็อกแล้วสิ่งที่ตามมาผลกระทบที่ผมเคยย้ำไว้ในเดือนกรกฎาคมพอมิถุนาเสร็จกรกฎาคมเสร็จสิ่งที่สำคัญคือการเปิดเรียนเรื่องของการต่างประเทศ ตอนนี้วันที่1กรกฎาคมจะเปิดให้บินภายในประเทศทั้งหมด นะครับเรื่องการปิดนอกประเทศนะครับตอนนี้สายการบินปิดจนถึงวันที่30นะครับ มิถุนายน นั่นหมายความว่าวันที่1กรกฎาคมจะต้องเปิดเรียน นะครับเปิดเรียนก็เรียนออนไลน์และไม่เรียนออนไลน์แต่ปรากฏว่าตอนนี้โรงเรียนต่างๆประกาศให้เรียนปกติ นะฮะ เด็กเนี่ยคือไข่แดงนะผมเรียนท่านผู้ชมว่าเด็กเนี่ยคือไข่แดง นะครับของประเทศไทย เราแก้ปัญหาปัจจัยภายในอยู่รัฐบาลลากเกมมายาว ทุกอย่างผมเคยสังเคราะห์ไว้นะมันจะรู้จะเห็นชัดผลของมันหลังจากเมื่อไหร่หลังจากวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปเพราะ1เงินเยียวยาหมดแล้ว เงินเยียวยาหมดแล้วจะไปปิดนั่นปิดนี่อีกขุนลำบากแล้วเงินเยียวยามาจากไหนมันจะไม่พอจ่ายแล้ว นะครับประการที่2เด็กก็จะเปิดเรียนแล้ว นะครับสายการบินก็ต้องบินแล้วต่างประเทศก็ต้องเปิดแล้วซึ่งหัวใจสำคัญของมันเนี่ย ปัญหาโควิด -19 มันมาจากปัจจัยภายนอกไม่ได้มาจากปัจจัยภายในและผมเรียนย้ำว่าปัจจัยภายในมันจบไปแล้วต้องเคลียร์ให้จบต้องเปิดให้เห็นหน้าไพ่เราจะได้แก้ไขปัญหาได้แต่รัฐบาลใช้วิธีการลากยาว นะสภาความมั่นคงใช้วิธีการลากยาว นะครับไปอีก1เดือนพอลากยาวไปอีก1เดือนผลกระทบจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมจับตาดูให้ดีนะมันจะกระทบตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่จะสร้างปัญหา นะครับจริงๆแล้วมันควรจะปลดล็อกทั้งหมดภายในประเทศเนี่ย ตั้งแต่เดือน พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ และ ศึกษากันหรือเปล่าฮะว่าตอนนี้นอกจากเรื่องการผ่อนปลนการล็อกดาวน์เคอร์ฟิวเนี่ยที่กำลังจะมาปลดล็อกเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่กำลังจะเป็นปัญหาและมันกำลังตามมาจะเริ่มต้นวันที่1กรกฎาคม ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายของคนธรรมดา จะเป็นการฆ่าตัวตายของเด็กนักเรียนนักศึกษา คนไทยสนใจเรื่องนี้ไหม นะรัฐบาลได้ศึกษาเรื่องนี้หรือเปล่า หน่วยเรื่องของจิตเวชทำอะไรหรือยัง ยังไม่ได้เตรียมพร้อม เฮ้ยผมรู้ได้ไง ผมได้ศึกษาเรื่องของในประเทศจีน ประเทศจีนตอนนี้ปรากฏว่ามีเด็กถึง18คน ฆ่าตัวตายในระยะเวลา1ปีแต่ช่วงหลังจากที่เริ่มการเรียนการสอนหลังจากพ้นโควิด -19 เป็นต้นมา เด็กทั้งหมด14คนในประเทศจีนที่มีประชากรจำนวน 1,300 ล้านคน ฆ่าตัวตาย สาเหตุฆ่าตัวตายเกิดจากอะไรเกิดจากเด็กเครียดเรียนหนังสือไม่ทันและมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต สิ่งเหล่านี้ คือสิ่งรัฐบาลจะต้องไปเตรียมพร้อมโดยเฉพาะกรมสุขภาพจิตต้องมีหน้าที่โดยตรงครูอาจารย์ผู้ปกครองจะต้องไปดูแลอย่างหนัก เพราะการเดินปกติกับการเรียนออนไลน์เนี่ยมันต่างกันมันใช้เวลานะครับและตอนนี้เนี่ยไข่แดงของเราเนี่ยมันอยู่ที่เด็กนักเรียนนักศึกษาเพราะยังไงเราก็ต้องเปิดการต่างประเทศจะปิดจนตายมันก็ไม่ได้ยังไงต้องเปิดเดือน2เดือนต้องเปิดให้ได้ และตามหลักต้องเปิดเดือนกรกฎาคมแต่ตอนนี้แบบนี้เขาจะลากไปเปิดนู่นนะฮะ ไปเปิดจะต้องเปิดเดือนภายในเดือนมิถุนายนให้จบแต่เข้าไปลากแบบนี้ก็ลากเดือนเปิดกรกฎาคมซึ่งไปตรงกับการเรียนการสอนของเด็กพอดี สิ่งเหล่านี้จะเป็นอันตราย หลักที่กำลังทำที่สภาความมั่นคงกำลังทำอยู่นะครับสคบกำลังทำอยู่กำลังออกทะเลนะ ผมกำลังย้ำกำลังออกทะเลโอเคมันจะ safe zone safe อะไรของคุณก็แล้วแต่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทุกอย่างมันไม่ได้จบที่หมอ ทุกอย่างมามีวันนี้ไม่ใช่หมอเป็นสำคัญมันเป็นทุกอย่างที่ต้องร่วมมือกันมันต้อง brainstorm หรือการระดมความคิดระดมความร่วมมือ นะครับ แล้วก็ระดมการช่วยเหลือต่างๆทุกภาค นะครับทุกส่วนทุกกลุ่มนะครับต้องร่วมกันช่วยเหลือถึงจะสามารถผ่านมาถึงจุดนี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามมันมีกรอบเวลาของมัน การเมืองการปกครองมันมีกรอบเวลาของมันมันมีจังหวะของมันมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกา นะครับถ้ามันเลยไปแล้วคุณจะไปทำอะไรมันไม่ได้หรอกนะครับแต่ดูคราวนี้เขาพลาดคอยดูนะฮะว่าพลาดจริงหรือเปล่าวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคุณจะเห็นเลย แต่ที่ผ่านมาผมเคยเรียนย้ำจำได้ไหมฮะวันที่6มิถุนายนพุทธศักราช2563ภัยธรรมชาติ ภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนมีชื่อเสียง นะครับจะเกิดขึ้นตอนนี้ล่าสุดพี่ตัวสรัญยูในประเทศไทยเสียชีวิตเกิดน้ำท่วมในประเทศไทยในจีนเกิดน้ำท่วมใหญ่ทางตอนใต้มีประชาชน 2.2 ล้านคนได้รับผลกระทบ ทั่วโลกนะครับการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากปรากฏว่าโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาพุ่งกระฉูดเลยเอาไม่อยู่เลย ทั้งบราซิลทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งอินเดียและก็ประเทศอื่นๆในฝั่งสหภาพยุโรปทั่วโลก องค์การอนามัยโลก เปลี่ยนหลักคิดมาเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าต้องมาสวมหน้ากาก แทนการ Social Distancing ซึ่งประเทศไทยบ้าๆบอๆกับไปต้องมันจะต้อง Social Distancing ห้ามออกไปคนอยู่ใกล้กันถึงบอกง่ายมากสวมหน้ากากจบ ก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้สวมหน้ากากจบจะ Social Distancing ไม่ Distancing ไม่ใช่เป็นปัญหา นะครับที่จะไปจับ โรงหนังเพราะว่าเขาจัดกิจกรรมและเด็กสวมหน้ากากมานั่งดู คอนเสิร์ตมาต้อนรับดารานี่ผมว่ามันบ้าบอคอหัก นะแต่ถ้ามันเกิดการแพร่ระบาดในห้างสรรพสินค้าร้านค้าร้านใดร้านหนึ่งก็ปิดเป็นร้านๆแบบอันนี้เห็นด้วย นะครับแต่เขาจัดกิจกรรมไม่ social distancing ซึ่งองค์การอนามัยโลกเขาเลิกไปแล้วนะครับเรื่อง social distancing เนี่ย เขาแนะนำให้มาสวมหน้ากากแทนคือควรจะศึกษาเขาอัปเดตเนี่ยนะและต้องดูหลักของมันด้วย นะครับดูหลักของมันด้วยว่าหลักของมันคืออะไรไปพูดกรอกหัว social distancing social distancing แต่ประเด็นสำคัญคือมันต้องสวมหน้ากาก นะครับเวลาออกในพื้นที่สาธารณะและผมเรียนย้ำว่าบางจังหวัดก็ประกาศให้ใส่บางจังหวัดก็ไม่ประกาศให้ใส่ ตอนนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลสุดท้ายคนก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างเว้นระยะห่างก็เอาจะเอาผิดจะเป็นจะตายไม่ใช่มันต้องพอดีดิมันทุกอย่างมันประโยชน์ของประชาชนมันยึดประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่มองประชาชนเป็นศัตรู นะครับหลักนี่ในเชิงการบริหารแต่เรื่อง timing นะผมเรียนว่าตอนนี้กำลังออกทะเล นะครับต้องปรับแล้วกันสำหรับผมถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมประกาศได้ผมเข้าใจว่าเสี่ยงกลัวต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เพราะหมอพูดแบบนั้นนะถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ นะครับ แต่ถ้าแม่นยำยุทธศาสตร์นะไปดูครับไปย้อนดูอะไรที่ผมบอกเนี่ยมีเคยพลาดบ้างไหม นะมีหมอกี่คนที่เรียนการบริหารยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในสถานการณ์วิกฤตมีนักการเมืองคนไหนที่เรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองในสถานการณ์วิกฤตบ้าง น้อยแทบไม่มีเลย ในประเทศไทยนี่น้อยมากที่ไปเรียนด้านนี้โดยตรงไปศึกษาและเคยปฏิบัติจริงหลายครั้ง นะครับผมไม่ได้พูดมามั่วๆลอยๆ นะครับพูดมาไม่มีหลักการพูดมาเป็นไปไม่ได้ผมท้าให้พิสูจน์เลย ล่าสุด หลังวันที่6มิถุนายนผมก็บอกคอยดูนะจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะหุ้นส่วนในรู้ดีผมโพสต์ปุ๊บอย่างเงี้ยระวังเกิดขึ้นจู่ๆพี่ตัวก็ตายยังไม่มีสาเหตุ จู่ๆน้ำก็ท่วมขึ้นมาอย่างกระทันหัน นะครับจีนน้ำท่วมใหญ่ คนตายใน ตอนนี้ กับคนติดโรคโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นจากเดิม25 เมษายนอยู่ล้านห้าตอนนี้มี7ล้าน4ทะลุ7ล้าน4ไปแล้ว นะครับสิ่งเหล่านี้มันคือสถิตินะ ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันคืออะไรมันคือศาสตร์และศิลป์ยุทธวิธีที่มีศิลปะ นะครับ การเรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองคุณต้องเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งนะ พอเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งคุณจะเห็นอดีตเลยนะคุณจะรู้เข้าใจอย่างลึกซึ้งอดีต และจะรู้อดีตปุ๊บ พอเกิดเหตุการณ์ในปัจจุบันคุณจะรู้อ๋อปัจจุบันมันคืออะไรและคุณจะต้องทำให้ได้คือนำพาองค์การและองค์กรเข้าสู่เป้าหมายความสำเร็จในอนาคตให้ได้มันเป็นทฤษฎี leadership หรือทฤษฎีภาวะผู้นำนะครับซึ่งต้องทำให้ได้ผมเอาหลัก ยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองนะครับทฤษฎีภาวะผู้นำการบริหารของจีนสหรัฐอเมริกาและทั่วโลกมาปรับใช้สำหรับประเทศไทยจนเป็นที่มาของยุทธการที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย นะครับมันต้องมีการ brainstorm ระดมการความคิดการใช้กำลังทุกฝ่ายอย่างเต็มรูปแบบเต็ม stream นะครับในสถานการณ์วิกฤตสถานการณ์จึงมาแบบนี้อันไหนถูกผมเรียนว่ารัฐบาลเขาทำถูกผมพูดเสมออันนี้รัฐบาลเขาทำถูกทำไปเถอะไม่มีเจ๊งเห็นไหมไม่มีเจ๊งแต่อันไหนผมบอกว่าผิดและผมบอกว่าผิดปุ๊บเวลาของมันคุณจะเห็นเวลา timing ของมันมันจะเริ่มต้นวันที่1กรกฎาคมคุณคอยดูนะวันที่1กรกฎาคมจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น ความวุ่นวายเกิดขึ้นปัจจัยภายนอกไม่ยอมเปิด นะครับเด็กก็จะเปิดเรียน ปัจจัยภายในก็เคลียร์ 50-50 จะสร้างปัญหากระตุ้นการท่องเที่ยวก็อยากกระตุ้นนั่นก็อยากทำนี่ก็อยากทำเกมมันจะบีบและที่สำคัญเงินเยียวยามันจะไม่มีแล้วกระแสการเมืองมันจะตีกลับมาที่รัฐบาลทันทีเริ่มตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปทำไมเป็นแบบนี้เพราะเดินยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองผิด จับตามองให้ดี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล เอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในนามีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้นี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในนามีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน